น้องเบสเมธาสิทธิ์บุญเสน่ห์ค่ะจาก PRC Team Iron Duck นะคะ
เอาล่ะ
คนนี้นี่นอกจากจะช่ำชองในเรื่อง downhill แล้วในเรื่องของ BMX นี่ไม่ต้องบอกเลยค่ะว่าเขานี่เป็นสุดยอดนะคะของรุ่นเล็กทีเดียว
ค่ะ
เส้นชัย
เจอกันมา 2-3 ปีแล้วนะคะ
นักกีฬาพร้อม
ชื่อนี้เชื่อว่าน่าจะติดหูคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ
5 4 3 2 1 ไป
ใช่ค่ะ ทั้งชื่อรูปร่างนะคะ แล้วก็เจอมา 2-3 ปีตัวเท่าไหนยังตัวเท่าเดิม
ตัวเท่านั้น <laughs> ไม่รู้คุณพ่อคุณแม่ให้ทานอะไรนะ <laughs> ถึงได้เก่ง
นะคะ นี่ดู ค่ะใช่ค่ะ วันวันหนึ่งนี่ไม่ทำอะไรค่ะ อยู่กับจักรยาน
<laughs>
นะคะ และนะคะลงมาแล้วนะคะสำหรับน้องเบสโอ้ทำเวลาใช้ได้ทีเดียวค่ะลงมาดีค่ะเก็บรายละเอียดได้ดีนะคะ
โอ้โห เรียนดีทีเดียวค่ะ
สังเกตดูได้เพราะว่านอกจากที่ไม่ได้ปั่นคนเดียวด้วยค่ะ คุณพ่อยังลงแข่งขันด้วยนะคะ นี่นะคะค่ะ จังหวะนี้เรามาดูจุดเนี่ยนะคะแหมทุกคนนี่จะจุดเมื่อกี้นี้จะเข้าโค้งกันลึกทีเดียวนะคะ
เกือบจะไปสะกิดต้นไม้ที่อยู่ข้างทางแล้วนะคะ
ใช่ค่ะเหมือนกับเป็นลายที่ทุกคนเลือกมาแล้วว่าต้องมามุมเนี้ย
ค่ะ
แล้วมันจะเข้าโค้งต่อได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าสนามนี้นี่ทาง single track ค่อนข้างเยอะและเป็นทาง single track แบบลงเขาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะในการทรงตัวหรือการปั่นเนี่ยนักกีฬานี่ต้องเตรียมแล้วก็ต้องเก็บรายละเอียดของสนามให้ดีนะคะ ค่ะ ทำเวลามาไม่น้อยทีเดียวค่ะ1นาที10วินาทีนะคะสำหรับน้องเบสเนี่ยเวลาถือดีทีเดียวแล้วก็ผ่านมานี่ค่ะผ่านอุโมงค์ตรงนี้มาเป็นสัญญาณมาบอกว่า
ใกล้แล้วนะคะใกล้ถึงเส้นชัยแล้วค่ะ
ผ่านจะครึ่งทางใช่ค่ะ นะคะแล้วก็นี่ตรงจุดนี้นี่พอใกล้ถึงเส้นชัยนี่ก้นแทบไม่ติดเบาะกันเลยนะคะ
<laughs> ข้างล่างก็ลุ้นนะคะ
และ
จะมีจอเล็กๆนะคะ ให้ดูอยู่เหมือนกันตรงฮอตซีทนะคะ
ค่ะ นี่นะคะว่าเป็นยังไงบ้างแหมน้องเบสสนามนี้นี่เตรียมตัวมาค่อนข้างดีทีเดียวนะคะเก็บรายละเอียดของสนามได้ดีนะคะหาจังหวะผิดพลาดไม่ได้แล้วก็มาดูเหินเข้าเนินแล้วมาดูกันว่า เข้าเส้นชัย
โหเยี่ยมทีเดียวค่ะ
hot seat จากคาดการณ์แล้วน่าจะเปลี่ยนนะเปล่าคะ
ก็เท่าที่เห็น
โอ้โห ไม่เปลี่ยนค่ะทำเวลาไป1นาที 56.03 วินาทีค่ะโอ้โห นะคะ แหมน่าเสียดายจริงๆค่ะ ปั่นมาดีนะคะจังหวะนี้เราดูเหมือนว่าน้องเขาไม่มีจุดที่ผิดพลาดเลยนะคะแต่ว่า
ค่ะ
แหมเวลายังช้าไปนิดนึงนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ามาเรื่อยๆไม่รีบนะคะหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆสำหรับกีฬา downhill ของสำหรับน้องเบสนะคะ และนี่จังหวะช่วงเข้าเส้นชัยนะคะกระโดดขึ้นมา